สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวดลพรสายภูล
และดิฉันนางสาวพรรณรัตน์ เลสกุล
ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ คนในโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย คงไม่มีใครไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้ โดมศรีพิสัย
เพราะนอกจากจะใช้ทำกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วยังทำกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยค่ะ
วันนี้ดิฉันนางสาวสอนสิริชัยนอก
และผมนายเธียรภพ จตุยวัฒน์จะพาทุกคนมาพับกบ
พบกับ
โดมศรีพิสัยครับ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
โดยทางด้านซ้ายมือของโดมจะมีโรงรถใหม่ของนักเรียนโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย แล้วยังมีทางเชื่อมเพื่อใช้ในการหลบแดดหลบฝนเข้าไปยังโรงรถได้อีกด้วย
ส่วนทางด้านหลังนี้จะเป็นเวทีที่ใช้ในการทำกิจกรรมของนักเรียนและคณะครูโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย
โดยรอบๆของโดมนั้นจะมีลมพัดผ่านอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดความเย็นสบาย และโดมมีขนาดที่กว้าง สามารถใช้หลบแดดหลบฝนได้ วันนี้กลุ่มของพวกเรามีร่ายยาวภายใต้หัวข้อโดมศรีวิสัยมาฝากค่ะ
จะกล่าวถึงกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำทุกวันก่อนเข้าเรียน ต่างพากเพียรเร่งรีบพลันพลันเข้าแถว เรียงเป็นแนวระเบียบแถวละลานตา พากันมาที่แห่งนี้ทั้งเปรมปรีดิ์แลพิสุทธิ์
ดูประดุจแก้วตาน่าภูมิใจ ตั้งอยู่ใกล้โรงรถใหม่ใช้งานดี อันนามนี้โดมศรีพิสัยไม่เสื่อมโทรม ช่วยชโลมจิตเราให้ผ่อนคลาย เย็นสบายแลงามตาดูน่าทึ่ง
เป็นที่พึ่งหลบแดดร้อนซ่อนลมฝน ให้ผู้คนนั้นไซร้ได้ใช้งาน ต่างเล่าขานกันว่าเป็นแหล่งรวมคน ได้ฝึกตนฝึกคิดฝึกนิสัย แสนยิ่งใหญ่เลื่องลือไปให้คงมั่น
คือสถาบันอันแสงงามยามค่ำคืน ทั้งร่มรื่นรื่นรมย์สมอุรา ซึ่งนำพาศรีพิสัยนี้เกรียงไกร พึงได้ใช้ประโยชน์นั้นหลายทาง เป็นศูนย์กลางของเราชาวฟ้าเหลืองนี้แล